สามวิธีเปลี่ยนคนคิดลบให้กลายเป็นคนคิดบวก คุณเคยสงสัยไหมครับว่าคนคิดลบกับคนคิดบวกต่างกันยังไง หลายคนคงบอกว่าก็แน่นอนสิ คนคิดบวกเขามีความสุขเขาคิดดีเขามี mindset ที่ถูกต้องเขาก็คิดบวกได้สิ แล้วคนคิดลบล่ะ โอ้ยเขาอาจจะเจอเรื่องราวร้ายๆเจอปัญหาในแต่ละวันทำให้เขาต้องคิดลบไม่หยุดไม่หย่อน ก็เลยกลายเป็นคนคิดลบในที่สุด ถ้าจะบอกว่ามันถูกก็ถูกจะบอกว่ามันใช่ก็ใช่ แต่ความจริงแล้วมันคืออะไรครับ ความจริงแล้วมนุษย์ทุกคนเริ่มต้นมาเหมือนเหมือนกัน เราเกิดมาพร้อมกับความคิดและจิตใจที่ว่างเปล่า ในขณะที่เราเกิดมาเป็นเด็กตัวน้อยๆ เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอะไรคือคิดลบอะไรคือคิดบวก หลังจากเราเติบโตเราเริ่มเก็บเกี่ยวความคิดประสบการณ์ต่างๆ และสิ่งต่างๆเหล่านั้นแหละครับ เริ่มส่งผลกระทบต่ออารมณ์และความรู้สึก ทำให้เราเริ่มตั้งข้อสังเกตและให้บทสรุปกับสิ่งต่างๆเหล่านั้น ถ้ามันเป็น เหตุการณ์หรือผลกระทบที่ไม่ดี เราก็เริ่มให้ความรู้สึกที่ไม่ดี และกลายเป็นบทสรุปว่า สิ่งนี้ไม่ดีกับฉัน คนนั้นไม่ดีกับฉัน คนนี้ร้ายกับฉัน คนนั้น ทำร้ายฉัน และเมื่อเราคิดแบบนี้รู้สึกแบบนี้ให้บทสรุปแบบนี้ มันจึงกลายเป็นพื้นฐานของการมองโลกในด้านลบ คิดในแง่ลบ แล้วก็พัฒนาเติบโตขึ้นมาเป็นมนุษย์ที่คิดลบ ส่วนคนที่คิดบวก เขาได้รับผลกระทบ และเขาให้ความรู้สึกและความหมายในด้านบวก เขาเลยพัฒนาตัวเองมาเป็นคนคิดบวก เนื่องจากเขาตั้งใจจะหาข้อดี ในเหตุการณ์ร้ายๆแต่เรื่องราวแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนครับ เพราะมนุษย์ส่วนใหญ่มีแนวคิดที่จะเป็นคนคิดลบตามธรรมชาติอยู่แล้ว เพราะเมื่อเราถูกกระทำเราย่อมรู้สึกว่าเราถูกเอาเปรียบ เราเสียผลประโยชน์นำมาซึ่งการคิดลบ เพราะฉะนั้นสามวิธีที่จะเปลี่ยนคนคิดลบให้คิดบวก หนึ่ง คุณต้องมีความเชื่อ คุณสามารถสร้างความเชื่อขึ้นได้นะครับ ด้วยการ make over เล่นใหญ่ไปเลย ทำยังไงครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจำไว้นะครับ มันจะบันทึกเข้าไปในจิตใต้สำนึกเรา โดยอาศัยอารมณ์และความรู้สึก ดังนั้นเราต้องการให้ตัวเราเองบันทึกความเชื่อใหม่ ว่าฉันเป็นคนคิดบวก ฉันทำได้ ก่อนที่เราจะบันทึกเรื่องราวเหล่านี้เข้าไป ให้เราหัวเราะก่อน <laughs> ฉันเป็นคนคิดบวก ฉันทำได้ ฉันเป็นคนคิดบวก ฉันทำได้ <laughs> ทำแบบนี้ครับแล้วคุณจะปลูกฝังความเชื่อใหม่สร้างความเชื่อใหม่ ข้อที่สองครับ ฝึกคิดบวก หาเรื่องราวดีๆมาคิด หรือแม้จะทำอะไรผิดพลาดไปก็แล้วแต่ให้ตั้งเป้าใหม่ว่าฉันทำเรื่องนี้ได้ดีขึ้นแน่นอนในโอกาสต่อไป และฝึกทำแบบนี้เสมอฝึกคิดบวกเสมอและเมื่อคุณคิดบวกได้ คุณจะมีความรู้สึกที่ดีขึ้น และเมื่อคุณรู้สึกดีความรู้สึกดีจะทำให้คุณบันทึก ความคิดบวกเข้าไป และถ้าจะให้บันทึกลึกๆทุกครั้งที่คุณคิดบวกได้นะครับให้คุณหัวเราะดังๆก่อนหรือถ้าคุณจะเริ่มต้นฝึกคิดบวกให้หัวเราะดังๆก่อนแล้วคิดบวกพอคิดเสร็จแล้วให้คุณหัวเราะอีกแล้วบอกว่าฉันคิดบวกได้ฉันทำได้ นะครับบันทึกเข้าไปเลย สาม สร้างพฤติกรรมการคิดบวกเป็นประจำทำซ้ำๆทุกวันทุกวันอย่างน้อยยี่สิบเอ็ดสัปดาห์ สิ่งเหล่านี้ครับจะกลายเป็นพฤติกรรมเพราะฉะนั้นสามวิธีเปลี่ยนคนคิดลบให้กลายเป็นคนคิดบวกหนึ่ง ปลูกฝังความเชื่อใหม่ สองฝึกคิดบวกเป็นประจำสามทำซ้ำอย่างน้อยยี่สิบเอ็ดวันเซลล์สมองคุณจะเริ่มเชื่อมต่อและกลายเป็นพฤติกรรมใหม่ที่คุณทำสำเร็จคุณจะกลายเป็นมนุษย์คิดบวก ได้แน่นอนเป็นกำลังใจให้ครับจากเพจเรียนเปลี่ยนชีวิตเพจที่มีคอร์สให้เรียนฟรีตลอดชีวิต